สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนและสำหรับผู้ที่เลื่อนผ่านไปผ่านมา แล้วมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่กล่องสุ่ม แต่เป็นการดูดวงแบบสุ่ม ไพ่สามใบอยากบอกอะไรกับคุณภายในเจ็ดวันนี้ เอาตามไพ่บอกไม่สะกดจิต ดีคือดี ไม่ดีก็จะเตือนเพื่อให้ระวังนะคะ ใบที่หนึ่ง ห้าถ้วย ใบที่สอง The World ใบที่สาม The Temperance ค่ะ มีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีชอบกดถูกใจ ถ้าใช่กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วย สัญลักษณ์ของการจบ การเคลียร์ การสะสาง และการสิ้นสุด เพราะฉะนั้น The World คือการได้รับอิสรภาพ การได้รับชัยชนะ การหลุดพ้น การได้รับโอกาสใหม่ๆ งานใหม่คนหยิบยื่นข้อเสนอโอกาสมาให้ ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานย้ายงาน มีโอกาสเปลี่ยน The Temperance ย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ หรือมีการปรับเปลี่ยนผังองค์กร อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดิม แต่เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ จัดโต๊ะใหม่ เปลี่ยนที่ใหม่ หรือใครจะย้ายร้าน ย้ายบ้าน ย้ายทำเลทำมาหากินก็ได้ สิ่งสำคัญคือไพ่ใบนี้ค่ะ ห้าถ้วย สิ่งที่มันไม่ดีคือความคิดของคุณ อย่าย้ำคิดย้ำทำ สามถ้วยที่มันล้มไปแล้ว คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ ผิดไปแล้วช่างมัน พลาดไปแล้วช่างมัน ล้มแล้วรีบลุก อย่ามัวแต่จมปลักอยู่กับอดีต อย่ามัวแต่ยึดติดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆ คนรักจากไป เริ่มต้นใหม่ หาผัวใหม่ หาเมียใหม่ หาแฟนใหม่ ธุรกิจล้มไป เจ๊งไป ไม่เป็นไร ความหวังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณโฟกัสอะไร คุณสนใจอดีตที่ผิดพลาด โทษนั่นโทษนี่ แล้วไม่ยอมไปไหน อยู่ที่เดิมยืนไว้อะไรนะ ไม่ไหวนะ แต่ถ้าคุณมองหาโอกาส โอกาสยังมีอยู่ค่ะ ไพ่มาเตือนให้คุณมีสติ ถ้าคุณคิดได้ คุณรีบลุก รีบลุย รีบสู้ โอกาสดีๆรออยู่ ทุกอย่างคือการทดลองค่ะ อะไรก็ได้ เดี๋ยวมันก็เข้าที่เข้าทาง แต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้น ไม่ลองทดลอง ไม่ลงมือทำ โอกาสที่ได้มาจะคว้าไปแบบว่า ไม่ได้แล้วหลุดลอยนะคะ The World อีกความหมายหนึ่งคือกินดีอยู่ดี ใครได้เจอคลิปนี้จะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปแล้วจบไปแล้ว แต่อาจารย์บอกแล้วนะ ยอมรับความผิดพลาดและล้มเหลว เคลียร์จบสะสางทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายบางคนได้โชคได้ลาภจากคนตาย เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชค บางคนมีเรื่องของมรดกส่วนแบ่งผลประโยชน์ไพ่ใบนี้หมายถึงการแบ่งสรรปันส่วนอยู่ดีกินดีถึงแม้ว่ารายรับรายจ่ายยังจะมีเข้าเข้าออกออกอยู่บ้างแต่ในช่วงเจ็ดวันนี้เงินดีแน่นอน ใครได้ไปร่วมงานศพใส่ซองและอนุโมทนาบุญศพนะผีจะให้คุณช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแล้วให้โชคให้ลาภกับคุณสำหรับความรักหรือคนรักเก่าอย่ามัวแต่เศร้าโหยหาอะไรอาวรณ์อะไรที่ทำเต็มที่แล้วทดลองทุกวิธีการทุกอย่างแล้วปรับแล้วเปลี่ยนแล้วแต่มันก็ยังยื้อความรักไว้ไม่ได้ยอมรับความจริงให้มันจบไปแล้วเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ที่ดีบางคนอาจเจอรักออนไลน์บางคนเจอต่างชาติต่างภาษา ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองบางคนมีปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำย่อยและกรดไหลย้อนส่วนบางคนช่วงนี้อาจจะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นดูเรื่องไขข้อด้วยนะคะแต่โดยรวมอาจารย์ว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีใครอยากเสริมดวง หรืออยากร่วมบุญกับอาจารย์อาจารย์ขอบอกบุญทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ต้นเดือนธันวาคมอาจารย์จะนำข้าวสารอาหารแห้งไข่ผักนะแล้วก็ของกินของใช้ไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าทั้งที่วัดดอนจันทร์และสถานสงเคราะห์ในเชียงใหม่ใกล้เคียงใครสนใจร่วมบุญเราจะร่วมบุญร่วมกันทักแชทมาถามเลขบัญชีได้อนุโมทนาบุญสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาขอให้ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการจบการสิ้นสุดมีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใครกดไลค์กดแชร์ขอให้สำเร็จสมปรารถนาพิมพ์สาธุห้าห้าชีวิตดีมีความสุขค่ะ